มันขึ้นอยู่กับมุมมองนะ
ครับผม
บางคนอยากจะเดินทางมาเพื่ออยากจะชนะคนอื่น อยากจะพิชิต อยากจะอะไรของเขาอ่ะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาของผมไงเพราะผมเดินทางเพราะว่าผมชอบการเดินทาง
ครับผม
ผมชอบไลฟ์สไตล์ชอบมองคนไปเรื่อยๆ ชอบมองสัตว์สิ่งของไปเรื่อยๆ
อืม
ดังนั้นโจทย์ในการเดินทางมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ผมไม่ได้ซีเรียสว่าจะรอบโลกไม่รอบโลก มันอยู่ที่ว่าผมจะไปถึงไหนก็ ไปไม่ถึงก็กลับไม่มีอะไรทำชีวิตให้มันง่ายกว่านั้น แล้วมันจะสนุก
อืม
ไม่งั้น รอบโลกไปก็ไม่มีความหมาย ถ้า ไปแล้วมันไม่สนุกกับมันไปเพื่อเอาชนะชนะใครอ่ะเงี้ยเหรอ
บางคนบอกอยากจะชนะตัวเอง
ชนะทำไมวะ ตัวเองมีปมด้อยไง
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
วันนี้เราจะได้นั่งรถคันนี้อีกรอบนึงนะน้องเบนซ์มารับ สำหรับพวกที่แบบว่าตัวเล็กๆขาไม่ถึงแล้วอยากจะขับรถใหญ่ๆนะฮะ เลื่อนเบาะคงไม่พอเราปรับ คันเร่งกับเบรกให้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นได้ขึ้นได้
นี่สุดแล้วสุดนี้สวยมาก
สุดยอดครับผม ไหนตอนนี้เป็นมันเป็น วี แอท ใช่ไหม
วี แอท วี แอท ว่ะนี่เป็น วี แอท แต่ว่ามันบอกนะบอกเครื่องมันเป็น วีแอทแต่ว่าถ้าถ้าขับไปสักพักหนึ่งถ้าเราไม่ได้ทำความเร็วเพิ่มขึ้นอ่ะ
บอกเครื่อง
มันก็จะปรับเป็น
เป็นสี่สูบ
สี่สูบอ่ามันจะเหมือนว่าประหยัดน้ำมัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็น นี่ไง
อ่า เป็นสี่สูบแล้ว ตอนนี้เครื่องทำงานเป็นระบบสี่สูบนะฮะ ไม่ใช่แปดสูบละ
แต่จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ
เออ แต่มันประหยัดน้ำมันไง โอ้โห แดดร้อนมาก ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมานะ คิ้วอาจจะขมวดหน่อยนะเนี่ย ตาตีแล้วเนี่ย โอ้ ไม่รู้ว่านายเป็นอะไรนะ แต่ว่ารถเยอะมากอะ
มันปนกันไปหมดเลยอ่ะ
แค่ข้างหน้าก็เยอะแล้ว เฮ้ย มี Honda ด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ้ มีลำโพงสี่ดอกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา อีซูซุก็มานะ โอ้โห นี่แบบ
เอ ที วี นี่แบบ
ช่วงล่างแม่งแต่งเต็มมากเลยอะ สุดยอด ทอยเสียคู่ด้วย มาแล้วต้องเข้า
ไปแล้ว
มา
ไปเข้ามา
โอ้โห เดี๋ยวนะผ่อนเดือนละสองร้อยหกสิบสี่เหรียญ ซื้อรถดีกว่าไหมเนี่ย
รถก็เพิ่มมาอีกร้อยหนึ่งได้ประกันด้วย
อืม นั่นน่ะสิ คาเมนไรเดอร์
เออ
ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นมือหนึ่งนะผมว่า
สวย
คันนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบห้าเหรียญ แต่ราคาจบออกมาก็หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
สองหมื่นนี่ซื้อรถได้
โอ้โห นี่ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะ นี่ไทรอัม จริงแล้วมอไซค์ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แม่เจ้า เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ราคาห้าร้อยแปดสิบ
แต่ว่าใส่แล้วแบบ
มีกระ
ลมไม่เข้าแบบ
กระจกมองข้างมีที่เหยียบเท้านะ มีฝาแคปถังน้ำมันด้วย โอ้โห
โคตรใหญ่
คันโคตรใหญ่เลยคันนี้ ใหญ่พอๆกับฮาร์เลย์หรือใหญ่กว่า มันมีความรู้สึกเหมือนมันใหญ่กว่านะ ดูที่รับลมมัน เป็นเป็นเครื่องสามสูบ
สามสูบ
สองจุดสาม นะ ร้อยสี่สิบแปด แรงม้า ข้อคู่
ชอบสีอ่ะ
คันนี้เป็นนินจา ราคงราคาก็ไม่มีบอกเนาะ ใหญ่มากอะ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ ใครรู้อะไรก็ใส่ข้อมูลมาให้ผมแล้วกันเนาะ แรงม้าเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ งามๆทั้งนั้นเลยอ่ะ คันนี้เหมือนจะมีชุดชุดแต่งของนินจาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่เห็นเขียนแปะอยู่ว่าเป็น Racing Team มันไม่มีราคงราคาแปะไว้อ่ะ อยากรู้ไงว่าราคาอะไรเท่าไหร่ยังไง แล้วเราได้ข้อมูลหมวกมาแล้วนะ รู้สึกว่าจะมีบางใบที่เป็น limited edition ด้วยนะ เมื่อกี้เขาบอกมา ใบนี้นะฮะ Spider-Man แล้วก็ไอ้ Spider-Man ตัวสีดำนั้น แล้วก็ไอ้ข้างบนนี้ แล้วก็ Star Wars เนี่ยนะฮะ ใบละหกร้อยเหรียญ
แต่แต่ที่พีคพีคพีคนี่ก็สไปเดอร์แมน
อ่า
เอ่อเขาจะไม่ทำละ
ใช่ใช่
จะหยุดทำ
Spider-Man นี่เขาจะเลิกผลิตแล้ว เป็น limited edition ไปแล้วนะฮะว่าที่มันแพงเป็นเพราะว่ามันมีค่าแบรนด์ของไอ้
ตัวเดียว
Marvel ไง Marvel แล้วก็ค่า paint สี แล้วก็คือเขาเรียกง่ายมันเหมือนขายแบรนด์อะซื้อลิขสิทธิ์เข้ามามันก็เลยจะแพงหน่อย
ใช่
แพงกว่าชาวบ้านหน่อย แต่อย่างเอ่อไอรอนแมนข้างบนนั้นคือใบนั้นตกประมาณสองร้อยกว่าเหรียญ
สองร้อย
สองร้อยกว่าเหรียญ นี่เดดพูลก็เหมือนกันประมาณสองร้อยกว่าเหรียญไอ้
ก็สองร้อย แต่แต่ข้างล่างสองอันนี้ร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่า นี่ร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่า อืม
แพงกว่าลิขสิทธิ์
ใครบอกอเมริกาไม่มีรถสกูตเตอร์เล็กๆ น่ารักนี่ ยามาฮ่านะครับผม เป็นสกูตเตอร์คันน้อยๆเออ
เหมือนเวสป้าเลยอ่ะ
ไงล่ะ เล็กๆ น่ารักนะ ดูหน้าปัดซะก่อน น่ารักมากเลย มีที่ใส่กระติกน้ำด้วย
เนี่ยอันนี้ด้วย
เห็นแล้วนึกถึงรถป๊อปเมื่อก่อนเลยรถป๊อปเมื่อก่อนก็ขับคันเท่านี้ตอนที่พี่ขับเออหน้าตาอย่างเงี้ยแหละสมัยตอนอยู่มอต้นโอ้ยนี่คันนี้ไอ้หน้าปัดมันอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
คล้าย
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้มันจะสะดวกกว่าไหมอ่ะไม่อยู่ตรงนี้มันจะมันจะยังไงอ่ะ
เพราะอะไร
แล้วคอยก้มดูอย่างเงี้ยเหรอ
เท่าที่เคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าโรงงานดูคาตี้นี่อยู่ที่เมืองไทย
เหรอ
แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
นี่น้องเบนเขาบอกว่าเท่าที่ได้ยินมาโรงงานดูคาตี้อยู่ที่เมืองไทยผลิตที่เมืองไทยอันนี้จริงหรือเปล่าครับ ถ้ายังไงแล้วใครรู้ช่วยเม้นตอบด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับโมเดลด้วย ถุงมงถุงมือไม่แปะราคาเลยปกติไปทุกที่จะมีราคาแปะบอกหมดเลยแต่ที่นี่ไม่ยอมแปะราคานะแปลกมากเลย สวยดีว่ะเนาะ
เพราะว่ามันมันลงลึกมาก
ล้อแม่ง
ยางแบบเริ่มเลย
ล้อแม่ง ใหญ่มากอะ
ยางเท่ารถยนต์เลย
แล้วยังไงเราก็ต้องใช้น้ำมันเชล only นะ
Advance เนี่ยนะต้อง
ปั๊มอื่นใช้ไม่ได้นะ
advance
ใช้ได้แต่ปั๊มเชล
ทำไมถนอมเครื่องอะ
เฮ้ยน้ำมันของเชลเขาดี หน้าตามันแปลกๆเนาะดูคติอะเหมือนแบบไฟมันโดนบี้เข้าไปข้างในอะ ดูดิ มันแบนเนี่ยมันเหมือนแบบหน้าแบบโดนไปชนอะไรมาแล้วมันบี้ยุบเข้าไป
มันเรียบหมดเลยนะ
เออมันเรียบมันตัดลงมาเลยอะ
ปกติถ้าเราเห็นมันก็จะแบบออกมานิดนึง
เออต้องยื่นนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบมัน ตัดลงไปเลยแล้วแบบมาตรงตัวแม่งใหญ่มันดูแบบเหมือนในพวกหัวหลิมอะ เฮ้ยมีรองเท้าแตะสำหรับสกอย
จริงเหรอ
<laughs> นี่เป็นหูหนีบอะ รองเท้าแตะดูคาตินะฮะสกอย
ก็
คู่เท่าไหร่วะเนี่ย
ใครแฟนใครขับดูคาติก็
เออ
ซื้อให้แฟนใส่ได้นะ
ใช่ซื้อให้แฟน
ตอนท้ายนี่เท่เลย
ซ้อนท้ายแล้วก็ใส่สกอยดูคาตินะครับผมเนี่ยคู่เท่าไหร่วะซื้อไปแจกแฟนเพจดีไหม
แต่ถ้าหมวกนี้สวย
เฮ้ยมีชุดนอนด้วยเว้ย
ไม่ไม่ทุ่งอาบน้ำ
เออชุดคลุมอาบน้ำเออพูดผิด สำหรับใครที่บ้าดูคาติมากๆนะนี่ไงอีแตะเนี่ยเรา
อ้าวคนละรุ่นนี่หว่า
ลองใส่ก่อนดิมันจะใส่สบายป่าวะ เฮ้ยผมเปลี่ยนมาใส่รองเท้าดูคาติอีแตะดีกว่าเนี่ย นี่โอ้โหใส่ได้พอดีเลย แต่คนนี้น่ารักจริงๆเลยเนี่ย
ยิ้มให้ด้วย
ทำเป็นลายแบบถลอกถลอกด้วยนะ โหเป็นหนังแบบ
ผมนึกว่าเป็นเหล็ก อ๋อมันเป็นพลาสติกเลยมันเหมือนแบบเหล็กแบบว่า เชื่อมอ่ะ
อืมอ๋อมันทำเหมือนเป็นเหล็กเชื่อมเป็นรอยแบบเหล็กออกเชื่อมเนี่ย
พลาสติก
แต่จริงๆมันคือพลาสติกมันไม่ใช่เหล็ก โอ้โหดู ที่รับลมเข้าเครื่องนี้สวยจริงๆ ร้อยหกสิบสองแรงม้าขี้โกงมากเลยนะพวกขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> น้ำหนักเบากว่าลู่ลมกว่า สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ราคาจบมาก็ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า
ประมาณล้านหนึ่ง ประมาณล้านหนึ่ง
ไอ้ยะ
ที่ไทย
นั่งได้คนเดียว ว่าแต่มันสวยเว้ย
ขับคนเดียวนะ
โอ้สีขาวสวยเนาะ
เหมือนลงสนามแข่ง
อืม โอ้โห นั่นร้อยหกสิบแรงม้า นี่เจอเข้าไปนี้สองร้อยห้าแรงม้า
อันนี้เท่าไหร่
โคตรเร็วอ่ะ
จี ที อาร์ เลยนะ
นี่เอาไปแข่งกับ จี ที อาร์ เลยเนี่ย โอ้แม่เจ้า ราคาตั้ง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ราคาจบมา สามหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ นี่คือราคาจบออกมานะ โอ้นี่ถ้อยเสียเนี่ย
ใช่ไง
วันนี้เราก็พาทัวร์แบบหอมปากหอมคอเนาะ พามาดู พอดี เซลล์คนที่พี่รู้จักเขาลาออกไปแล้ว พี่ชัยนี่มีความพิเศษคือเพิ่งมาจากเมืองไทยแต่ก็คือแกขับมอเตอร์ไซค์มา นี่ไปทะเบียนเป็นสมุทรสาครอยู่เลยนะ เก้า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  เลขดีมากเลย แพงไหมครับเลขนี้
เพื่อนให้มาเพื่อนรู้ว่าจะเดินทางก็เลยยกป้ายทะเบียนให้มาครับ
เพื่อน อ๋อยกป้ายทะเบียนให้มาเลย
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เดี๋ยวแล้วพี่เอามาไงครับเนี่ย
ก็ขี่มาจากเมืองไทย
ขี่มาจากเมืองไทย
ขี่มาจากเมืองไทยก็เข้าพม่าอินเดีย อิหร่านตุรกีโรมาเนียบัลแกเรียฮังการี
ครับ
ออสเตรียเยอรมันสวิสแล้วก็รอบยุโรปอะฮะไปสเปนโปรตุเกสเบลเยียมลักเซมเบิร์กอะไรไปฝรั่งเศสไปมั่วซั่วหมดนะฮะแล้วก็ ship รถ
อ๋อ
ข้ามแอตแลนติกข้ามมาที่ชิคาโกแล้วก็ขี่มาถึงเนี่ย
ก็คือแถบยุโรปเนี่ยมันจะขี่ถึงกันหมดอังกฤษ
ใช่แผ่นดินเดียวกัน
แผ่นดินเดียวกัน แต่พอมาอเมริกาพี่ก็ต้อง
ก็ต้อง ship ข้ามก็เครื่องบิน
เอาขึ้นเรือ อ๋อขึ้นเครื่อง
จ้างเขาครับ
แล้วเอาเข้าประเทศมาได้ยังไงครับอย่างเงี้ย
มีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรฮะแล้วก็ศึกษาแต่ละประเทศมีภาษีภาษีอะไรที่ต้อง insurance ที่ต้องซื้ออะไรก็ก็ก็ว่ากันไปมาด้วยความไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนะฮะมามั่วๆเอา
ครับผม
<laughs> ถามถามถามคนแถวๆนั้นนะ
แล้วพี่เข้ามากี่วันครับ
ไม่รู้ ไม่มีแผนเดินทางอะไรมากมายฮะ
แต่วีซ่าพี่ก็ต้องขอวีซ่าอเมริกัน
วีซ่าผมอ่ะฮะต้องขอวีซ่ามาครับแล้วก็มาขอมา กำหนดวันตามเจ้าหน้าที่เขาให้ที่ที่ที่ airport นะฮะ
แล้วตอนพี่บอกขอวีซ่าที่อเมริกานี่พี่บอกเขาว่าไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้บอกว่าอะไรก็คือขอตามปกติเหมือนคนทั่วๆไปฮะก็คือเขาก็ถามไปทำอะไรบอกมาเที่ยวมาขี่มอเตอร์ไซค์เอาลูกใครมามาก่อนเร็ว
ขอ อ๋อ
<laughs> หนักไม่ใช่เบานะเนี่ย
เริ่มหนักแล้วอู้ทำหน้ามันจะไปจะไปจะ
ใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกเนื้อ
<laughs> ขอชมมอไซค์หน่อยครับพี่
อ้ามาเลยมามาดู
คือ อุปกรณ์กล่องพยาบาลสัมภาระเต็ม
มี
steam เลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเอาเท่า คือตอนแรกเอามาเยอะอยู่แล้วก็ก็คือคิดอยู่แล้วว่าถ้าอะไรต้องใช้จริงๆไม่ใช้ก็จะโยนทิ้งไปตามรายทางไปเรื่อยๆก็ก็เหลือไม่เยอะ
อ๋อเอาอย่างนั้นเลย
<laughs> แต่ว่าก็มี หลักๆก็คือมีเครื่องมือ
เครื่องมือครับผม
อุปกรณ์แคมปิ้งเต็นท์ที่เป็นเปลมีอุปกรณ์ทำกับข้าวเสื้อผ้า อะไรพวกนี้ฮะ
ไอ้บ้องนี่คืออะไรครับผม
ก็คือมันยาวพอที่จะใส่เหล็กงัดยางรถใส่พวกสเปรย์อะไรต่างๆที่เป็น
เหล็ก
maintenance รถอะไรพวกนี้ฮะ
ครับผม
accessory แล้วก็พวก part ต่างๆที่ต้องเตรียมมาเช่นพวกผ้าบงผ้าเบรกอะไรพวกนี้ฮะที่ต้องต้องใช้มีธงชาติไทย
อืม ธงชาติไทยอยู่ตรงนี้ด้วยหน้ารถ
นะฮะแต่ก็
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรครับเนี่ย
คาวาซากิ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบซีซี
หกร้อยห้าสิบซีซี
แรงม้าไม่รู้ที่เลือกรุ่นนี้เพราะมันมันอึดมันทนทรหดมากกว่าความสบายแต่ว่ามันเป็นรถที่ใช้ระบบ
อืม
เครื่องค่อนข้างจะโบราณ ซ่อมแซมง่ายเออเป็นระบบอัดอากาศ vacuum ไม่ใช่หัวฉีด
ครับผม
ฉะนั้นเวลาเวลามีปัญหาอะไรก็สามารถทำได้
แล้วตอนพี่ขี่มานี่มีอุปสรรคอะไรบ้าง
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ค่อยมีอะไรอะ
คือมันเดินทางระยะทางไกลขนาดนี้มันก็ต้องดีไซน์ว่าจะจะยังไงกับกับกับวันรุ่งขึ้นอยู่แล้วก็คือพยายามอย่าขับกลางคืน เพราะว่ามันอยู่ในประเทศที่เราไม่เคยรู้จักแต่ก็สนุกดี ถ้ามองมันเป็นเรื่องของความสุขของการเดินทางเป็นสีสันมันก็มันก็จบด้วยความสุขได้ไง
ครับผม
แต่ถ้าจะมองมันเป็นเป็นปัญหา มันก็ไม่สนุก
ครับ
แล้วจะเดินทางทำไม
เปิดกล่องดูได้ไหมอะพี่
ได้ ได้อยากดูแล้ว
อ่า
อันนี้คือเต็นท์ที่เป็นเปล
ครับผม
มีมุ้งน่าจะผลิตที่เซินเจิ้น
<laughs>
<laughs> ก็คือเอาง่ายๆคือพับเก็บให้มันเล็ก
ครับผม
แล้วนี้คือมันมันดีว่ามันมีโครง โครงที่สามารถปูแล้วก็ปูเป็นเปลก็ได้หรือถ้าไม่มีเปลจริงๆก็นอนกับพื้นก็ทำเป็นเต็นท์ได้แต่มันก็จะสอดกินพื้นที่เบามาก
ครับผม
ซื้อมาพันกว่าบาทพันพันกว่าบาท
อืม ครับ
ถุงมือ กันหนาวกันน้ำกอเทค ถุงมือจะมีสองคู่ นี่คือถุงมือผ้าที่ใช้ขับโดยทั่วไป
ครับผม
ที่เลือกเป็นผ้าเพราะว่ามันสบาย
ครับผม
เอออันนี้คือ cover hand อันนี้เพื่อนทำมาให้
ครับครับ
ก็คือกรณีคลุมเวลาฝนตกแล้วเราเจอที่หนาวมากบางทีมันเอาไม่อยู่
อ๋อมันเย็นเกินใช่ไหมครับ
เออครับ ก็มีอะไร
อืม
นี่คือ นี่คือเตา ก็เป็นเตา
อ๋ออ๋อมาแค่หัวแก๊สอ่า
แก๊ส แล้วเอาแก๊สมาใส่ เวลาไปเจอที่ไหนมันอยู่แล้วมันแพงๆอย่างเช่นในยุโรปประเทศบางประเทศสวิตแล้วจะเบิร์เนี้ยแล้วก็ไปหาจอด
ครับผม
parking มาม่าไวๆผักสดแล้วก็ซื้อมาเต็มพอมีอะไรปลากระป๋องอร่อย อันนี้คือเอาลมนอน
เต็นท์ อ๋อเตียงเตียงนอน
ปูนอน แก่แล้วรักสบายบ้าง
อ
อ่ อันนี้ก็คือถุงนอน
ครับผม
ถุงนอน อันนี้ก็คือ ยา
เคยได้ใช้บ้างไหมครับยา
ก็ มีก็คือไม่สบายป่วยเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้นี่หน่อยเจอรถสาวปุ๊บแพ้แพ้มากๆก็ต้องกินยาเยอะๆ
ครับ
อันนี้ก็คือที่หุงหาอาหาร
ครับผม
อ่าสำหรับคนเดียวกล่องนี้ก็คือกล่องยา
อ๋อโอเคครับของยาอ๋อ
เออกล่องยา ดูใช่ไหม
อ๋อเป็นอุปกรณ์การช่างแล้วก็เสื้อผ้าใช่ไหมครับ
เออ เสื้อผ้าเสื้อผ้าไปเก็บไว้บ้านเพื่อนมันเดียวกระเป๋าใบใหญ่ไปอันนี้คือ
อืม
เซ็ตหัวบล็อกต่างๆ เครื่องมืออันนี้คือกรอะไรกรวย
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ครับผม
อันนี้คือเอกสาร ต่างๆที่ใช้ อันนี้เจ๋ง ก็คือคืออะไรผ้าสามคูณสามเมตรเป็น flysheet คือเวลาเรากางเต็นท์เราก็เอาผ้าตัวนี้คลุม กันฝน
ครับ
หรือว่าเราจอดก็เป็นที่ผ้าคลุมรถหรือเวลาซ่อมรถเอาผ้านี้ปูปูรอง
ครับผม
คือได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เออมันดูของดูไม่มีอะไรมันไม่ใช่ทำมาเพื่อการเฉพาะอะไรแต่ว่าเวลาใช้งานจริงดีที่สุด
อื
อย่ามองข้ามไป
ม
สำคัญมาก นี่ก็คือเครื่องมือที่เป็นหัวบล็อกไอ้หัวเอ่อหัวคีมกรรไกรมีด
ประแจ อ่า
เอ่อ cable tie อะไรทุกสิ่งทุกอย่างหลอด สำหรับดูดน้ำมันสำหรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะต้องใช้ บางคนชอบที่จะติดรถโดยการใช้ปั๊มลมที่ใช้ระบบไฟฟ้ากับรถ
ครับ
ซึ่ง ถ้าเดินทางไกลในระยะเนี้ยโดยความเห็นผมนะผมมองว่า มันควรจะเป็นปั๊มลมที่ manual อดทนกันมันหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราใช้แรงดันของไฟของรถมากไปปุ๊บเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ side effect อะไรบ้าง อะไรที่เป็นเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของรถเนี่ยจะยุ่งกับมันน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นอันนี้คือ ยางใน ยางในหน้ายางในหลัง
ครับ
ยางในหลัง เอ่อเอามาสองชุดเพราะว่าโอกาสในการที่ยางแตกล้อหลังมากกว่าล้อหน้า
ครับ
เออก็ก็พกติดมา
เราได้เปลี่ยนไปบ้างยังครับ
เออยังไม่ได้เปลี่ยนยังโชคดียังไม่ไม่เคยโดนอะไร
อืม
อันนี้ก็พวกพวกน็อต พวกสกอตเทปพวกลวด ลวดก็ สารพัดประโยชน์
ครับผม
อืมก็เป็นน็อตต่างๆโมโมซัวๆเก็บเอาไว้เผื่อต้องใช้แล้วก็ได้ใช้บ่อย
อืม
อันนี้คืออุปกรณ์เกี่ยวกับการกรองน้ำ ค้อนยาง
ครับ
ไฟสำรองเชือก cable tie หัวเทียนสำรอง อันนี้ กรณีประเทศที่ไม่น้ำไม่สะอาดก็ใช้ตัวนี้ดูด ปั๊ม แล้วก็เอาเอาน้ำจากลำธารมากินเป็นน้ำดื่มได้ ตัวนี้
แล้วตัวนี้เป็นตัวไส้กรองในตัวเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ใช้เป็นฟิลเตอร์ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้นี่มันมันมัน มันพวกองค์กร ต่างๆเขาทำไว้สำหรับ ช่วยคนแอฟริกา
อ
ขายือยู่พันกว่าบาท
ม ส่วนนี้ก็เป็นถังน้ำมัน
อันนี้คือแกลลอนน้ำมัน
ครับ ครับอันนี้คือกระเป๋าใส่เสื้อใบใหญ่
อันนี้จริงๆแล้วจริงๆมีใบใหญ่ไป ใส่พวกเสื้อผ้าพวก เอ่อแล็ปท็อป
อืม
พวกอะไรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ฮะ
แล้วงี้โทรศัพท์พี่ใช้ได้ไหมเนี่ยโทรถึงเมืองไทยหรือยังมีสัญญาณไหม
เอ่อโทรศัพท์ก็สมมติที่ก็ผ่านอินเทอร์เน็ต ผมใช้ซิมของอเมริกาซิมอเมริกามีคุณสมบัติอันหนึ่งคือมันมี option ให้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั่วโลก
อ๋อ
มันก็เลยง่ายเพราะว่า ผมเลือกเดินทางโดยการใช้ จี พี เอส ประกอบกับ Google Map แล้วก็แผนที่มือผสมผสานกันไป
ครับผมโหสุดยอดเลย คือพี่ก็ได้ซิมของอเมริกาตั้งแต่อยู่เมืองไทยออกมาเลย
ตั้งแต่อยู่เมืองไทยเพื่อนเพิ่งกลับไปพอดีก็ถือว่าเป็นน้ำใจของเพื่อนแล้วก็จ่ายเงินให้รายเดือนให้ด้วย
อื มนี่คือข้อดีของซิมอเมริกา ครับ
ดีตรงนี้แหละ
อ๋อเฮ้ยพี่อย่าลืมของอันเนี้ยพี่เอาออกมานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเก็บไว้อันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันมีปลั๊กที่เป็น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 สำหรับ สิบสอง โวลต์แต่จริงๆไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้มัน
ครับ
นี่ จี พี เอส อันนี้ใส่โทรศัพท์อันนี้ใส่อุปกรณ์ควบคุม GoPro รัดอะไรก็ได้แล้วแต่อันนี้เป็น heater grip มันจำเป็นมากสำหรับการเดินทางในพวกยุโรปในประเทศหนาวๆผมว่ามัน
ครับ
work สุดๆคือมันทำให้มืออุ่น
อ๋อให้มือ
เพราะว่า เราเดินทางด้วยระยะวันวันหนึ่งบางทีเราเดินทางใช้เวลาแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงทุกวันเนี่ยเจอสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ย
แล้วมันจะไปอุ่นตรงไหนครับ
ที่แฮนด์
อ๋อมันมันจะมาอุ่นที่แฮนด์เลย
ก็คือมันจะมันก็จะผ่านกระแสไฟทำความร้อนที่แฮนด์
อื
นะฮะมันจะขายมาคู่กับปลอกแฮนด์
ม อ๋อ
ส่วนอันนี้ก็เป็น Cruise Control
เวลาพี่เมื่อย
เวลาที่เมื่อยแต่จริงๆก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
หรอแล้วในอันนี้ก็คือที่บอกที่ว่าเวลามือเวลาฝนตกแล้วมันหนาวก็เอาคลุมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกแฮนด์ cover hand
อืมแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่แบบนึก จะขับรถมอเตอร์ไซค์รอบโลกเนี้ยฮะ
ไม่หรอกไม่มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจอยากไปก็ไป ทำทุกอย่างให้มันง่ายๆง่ายลองงั้นดิ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
คิดมากไม่ได้ไปหรอก
แล้วอยู่เมืองไทยนี่คือแสดงว่าพี่ต้องขับทั่วเมืองไทยแล้วจนเบื่อแล้วใช่ไหมครับ
มันไม่มีที่ไหนเบื่อหรอกถ้าชอบการเดินทางไม่ไม่ไม่ใช่โอ้มามาถึงนี่แล้วมันจะวิเศษกว่าที่อื่นไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าที่ไหนมันก็สวยแต่ว่ามันสวยยังไงเรามองความสวยมันยังไงเท่านั้นเอง
ครับผม
เออได้เจอน้องได้พูดคุยได้เจอคนไทยที่เนี่ยเจอพี่โฮปเนี่ยมันก็โอเคสุดแล้วปะ
พี่พี่กะจะไปไหนต่อเนี่ยจากอเมริกาละ
ก็อยากจะไปเม็กซิโกโกเตมาลาฮอนดูรัสคอสตาริกา เปรูปานามาอะไรเรื่อยๆเรื่อยๆไปชิลีอาร์เจนตินาไป บราซิล
อ๋อเอาให้ครบทวีปเลยใช่ไหมครับ
ไม่หรอกก็คืออยากไปแล้วเดี๋ยวก็โทรถามเมียอีกทีว่าถ้าจากบราซิลแล้วจะไปจะไปออสเตรเลียเขาอนุญาตหรือเปล่าถ้าเขาอนุญาตก็จะไป
<laughs> โอ
แต่ไม่อนุญาต้ก็คิดถึงลูกแล้วแหละ
ได้ข่าวว่ามี Facebook ด้วยใช่ไหมครับเป็นเพจหรือว่าเป็น Facebook เป็นเพจใช่ไหมครับ
มีมีมี เป็นเพจเป็นเพจเป็นเพจเพจ ใช้ดอนคิง
ไงแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้แล้วก็ลองเข้าไปตามกันได้
ตามกันได้
ตามกันได้
เขียนสนุกสนุกเป็นคนอย่างเงี้ยพูดกวนตีนก็เขียนกวนตีนอย่างเงี้ยแหละ
พี่ <laughs> จากไทยมายุโรปพี่หมดไปประมาณสองแสนไปไป
ประมาณสองแสนกว่าบาทนะเอาพูดตรงๆเลยนะ
สองแสนกว่าบาท อื ม
ไม่รวมไม่รวมค่าทำเอกสารคาเน่ที่ต้องไปเอามาไปค้ำประกันนะไม่เกี่ยวนะ
อ
เออระหว่างเดินทางค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างเงี้ยกินถูก
ืม
พักถูก
ประเทศไหนที่พี่คิดว่าแบบมีประสบการณ์ที่แบบมันแย่มากหรืออะไรเงี้ยหรือว่า
ไม่มี
ไม่มี
มันมันมันขึ้นอยู่เรามองอะไร ถามว่าไม่ไม่มีไหมอย่างเช่นอิหร่านโทรศัพท์อยู่โดนเด็กแกล้งตบโทรศัพท์ร่วง มีคนจะมาต่อยผมที่อิหร่านใต้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ปัญหาไม่ใช่ที่อิหร่านไม่ใช่เพราะเพราะอิหร่าน เพราะวัยรุ่นทั่วโลกมันก็เป็นอย่างนี้ถ้าเรามองอย่างนี้มันก็จะจะยอมรับปัญหามันได้แต่ถ้าเรามองว่ามันมันโอ้ประเทศที่เลวจังเลยไม่ใช่คนละเรื่องละคุยไอ้ที่เขาดีกว่านั้นเยอะที่เราจะคุยกันอีกยาวๆก็เราก็ก็อยู่อยู่บ้านก็เขียนหนังสือ
อืม โอ้ยสุดยอด
นะครับว่าก่อนตอนนั้นไปขับไปทิเบต ไป base camp เอเวอเรสต์ เออแล้วขับกลับมาจากไทยกลับไป แล้วก็กลับมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ก็
พี่คือพี่เขียนหนังสือขาย
เขียนหนังสือเขียนเล่มนั้นเล่มเดียวละ
อ๋อเล่มนั้นเล่มเดียว
ดูดีจัง
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่มอะไรครับ
อะไรวะ
ชื่อเล่น
จากท่าฉลอมท่าฉลอมบ้านเกิดผมถึงกรุงลาซาตามหารักคุดน้องละมุดสาวเชียงรุ้ง
อืม ยังขายอยู่ไหมครับ
ขายหมดแล้ว
เอาขายหมดแล้ว
พิมพ์มาสี่พันเล่มขายสามเดือนก็หมดแล้ว
โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับครับ
ไงแล้วเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมขอ Facebook เพจเพจพี่ไว้
เออ เออ
อีกทีหนึ่ง หลังจากที่สัมภาษณ์พี่ชัยนะที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปทั่วโลกนะครับผม ลากตั้งแต่เมืองไทยนะผ่านทวีปเอเชียผ่านทวีปยุโรปมาแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเครื่องบินมานะมาทวีปอเมริกา ตอนนี้ก็ขออนุญาตพาครอบครัวไปเดินเที่ยวห้างก่อน ยังไงก็รอชม คลิปต่อไปได้นะครับผม ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม